เรื่องเล่าที่หายไป เปิดตำนานคดีดังปิดเขาใหญ่ปล้นตอนจบ เจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานหลังเกิดเหตุการปิดถนนปล้นครั้งนี้เป็นเหตุร้ายแรงที่สุดไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน สาเหตุหนึ่งเพราะเจ้าหน้าที่ไม่มีเครื่องมือสื่อสารที่จะติดต่อกับคนอื่นได้ อย่างไรก็ตามจากการลงพื้นที่ทำให้พอรู้ทางหนีทีไล่ของคนร้ายเป็นอย่างดี หลังเป็นข่าวครึกโครมตำรวจได้ส่งมือดีจากกรุงเทพไปช่วยแกะรอยไล่ล่าคนร้าย โดยปูพรมไปทั่วเขาใหญ่ แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถจับคนร้ายได้ แต่ยังคงพากันสืบต่อมาเรื่อยๆ จนกระทั่งวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองห้าสามศูนย์ กรมตำรวจได้แถลงการการจับคนร้ายได้ ห้า คน โดยมีสองพี่น้องเป็นหัวโจกในการปล้นครั้งนี้ สืบเนื่องมาจากสองพี่น้องได้มีการปิดตลาดปล้นไปเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนาจากคำให้การของคนร้ายบอกว่าจะทำการปล้นแต่ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตอะไรขนาดนี้ โดยทั้งหมด ห้า คนได้รับสารภาพว่าตัวเองเป็นผู้ปล้นเขาใหญ่ครั้งนี้เอง เมื่อนำตัวขึ้นศาล ศาลได้มีคำพิพากษา ห้า จำเลยที่ก่อเหตุปิดถนนปล้นเขาใหญ่ โดยพิพากษาจำคุกคนละ สามสิบ ปี ทั้งหมดให้การรับสารภาพจึงลดโทษให้กึ่งหนึ่ง เหลือจำคุก สิบห้า ปี ถือเป็นการปิดคดีใหญ่อย่างสมบูรณ์แบบ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เชื่อหรือไม่อย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ